โอเคใส่ปุ๋ยบนยอดควนครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ใส่ปุ๋ยครับ บนยอดเขาเพชรกูฏ นู่นรถจอดอยู่ข้างล่างเห็นไหม เห็นไหมฮะ นู่นข้างล่างนู่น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 เดี๋ยวซูมไปดู รถนี่รถ ผมอยู่บนยอดควนเลยนะสูงสุด สูงสุดแล้วใส่ปุ๋ย ปาล์มแต่ ป่าปาล์มก็รกใช้ได้อยู่นะดู นี่ตัดหญ้า ใส่ปุ๋ยครับใส่ปุ๋ยนี่ฮะ ปาล์มเล็กก็จะใส่ประมาณนี้นะใส่ห่างออกมาประมาณคืบหนึ่ง นี่ครับตัดหญ้าแล้วจะตัดยังไงไม่รู้ จ้างคนงานตัดหญ้าแต่ว่า ไม่ขาดเลย ยังพันลุ่มอุ้มลิ่มอิ่มอยู่พี่น้องเลยพันบ้านเน่ากับพันอุ้มปุ่มอีปิ่น ตัดหานอะไรวะเนี่ย โอเค มาใส่ปุ๋ยไม่ได้มาทำความสะอาดต้นปาล์มไปต่อ ยังอีกเยอะ นู่นยังอีกซี่เขาฝั่งนู้น โอ้บรรยากาศวันนี้สุดยอดท่านผู้ชม ไปใส่ปุ๋ยต่อ ลุงเนตรลุย